ฮึบ
โอ้แม่ปูเป้ทำอะไรครับเนี่ย
ฮึบ โอ้ยพยายามใส่หางนางเงือกอยู่
ใส่หางนางเงือกของเฌอแตมมันเนี่ย
ของเรา
เอาแม่ปูเป้สั่งหางนางเงือกมาทำไม
โอ้ก็เราเห็นนะเราสั่งออนไลน์แล้วของจีนน่ะเขาบอกว่ามีไซส์แบบผู้ใหญ่ด้วย
โหนี่ใส่ผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ไซส์เราเลยคือเราวัดแล้ววัดเอววัดสะโพกวัดขาแล้วนี่คือไซส์เราเลยอะ
ของแม่ปูเป้มันต้องไซส์ยักษ์กว่านี้ป่ะ
เขาบอกไซส์นี้แหละเขาการันตีใส่ได้แต่เรามาถึงดูดิโยมันไม่ได้มันได้แค่เนี้ย
ใส่ได้แค่ถึงตรงนี้นะแค่ถึงน่องเอง
โอ้ ใช่
เออ
โอ้ยดูดิ
เกือบแล้วอีกนิดนึงอ่ะพยายามหน่อยพยายามหน่อย
คือตรงนี้มันก็พอได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสิ
ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
หรือเขาไม่ได้โกหกเรา
โอ้เราซื้อมาใส่ทำไมอะครับหางนางเงือก
เราอยากเล่นเป็นนางเงือกมากเราเห็นเฌอแตมเป็นนางเงือก
อ๋อเห็นเฌอแตมเป็นนางเงือกแล้วแบบว่ายอดวิวเยอะ
โอ้ย
อยากมีวิดีโอยอดวิวเยอะเยอะบ้าง
ใช่อยากเป็นนางเงือกเองแบบได้ยอดวิวนางเงือกเยอะๆบ้างไง
อ๋อแล้วเฌอแตมไปไหนมาไหนก็จะชอบมีเด็กมาถามว่าเป็นนางเงือกอย่างงู้นอย่างนี้แม่ปู่เป้ก็เลยอยากจะให้เด็กๆเข้ามาถามมั่ง
ใช มีน้องๆอ่ะเข้าใจว่าเฌอแตมเป็นนางเงือกจริงๆแล้วแม่ก็เลยอยากเป็นนางเงือกจริงๆบ้างไงแม่ก็เลยซื้อนางเงือกของแม่มาที่เราว่าเราพอได้นะแต่พอใส่เสร็จอ่ะใครจะอุ้มเราลงสระโยโยต้องอุ้มเราลงสระแล้วล่ะ
โอ้แม่ปูเป้กลิ้งลงสระดีกว่า
เพราะว่าเราลุกไม่ได้นี่เราว่าใส่อีกสักห้านาทีตะคริวกินขาแล้วแน่เลยอ่ะ โอ้ย
แล้วซื้อหางนางเงือกมาอย่างเดียวเนี่ยนะ
วันนี้เรามีของหลายอย่างมากเลยที่เป็นของเงือกเงือก
โอ้
เต็ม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 
เอาเนี่ยนะ
มีเต็มแต่มีอีกเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันดีกว่าค่ะว่าแม่มีของเงือกเงือกอะไรอีกน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะของที่เป็นนางเงือกนางเงือกที่แม่เอามานะมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคืออันนี้คือกระเป๋าเดินทางนางเงือกนะคะน่ารักมากเลยอะแต่ว่ามันเป็นกระดาษแข็งนะคะแม่ว่าคือใช้ใช้ไปมันจะต้องพังง่ายแน่เลยแต่ตรงมุมพวกนี้เขาจะเป็นพลาสติกนะคะอาจจะทนทานประมาณนึงแต่ว่าด้วยความเป็นกระดาษอะต้องใช้เบาๆระวังระวังนิดนึงนะคะเพราะแม่ก็คิดว่ามันจะพังง่ายนะเปิดออกมาอ๋อสองชิ้นนี้แม่ใส่จนลืมไปแล้วอันนี้ก็น่ารักมากเสื้อกันฝนพกพาของเด็กนะคะเป็นแบบนี้เราตรงนี้คือเหมือนเป็นห้อยกระเป๋าได้อะถุงเป็นซิปล็อกคือเวลาใช้อะก็ต้องตัดเลยตัดทิ้งเลยอะมันเหมือนเป็นเสื้อกันฝนที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะตัดตรงนี้ส่วนข้างบนนี้ปุ๊บแล้วก็เปิดซิปล็อกซึ่งเป็นตรงนี้นะคะแล้วข้างในก็จะเป็นเสื้อกันฝนแล้วถุงคือน่ารักมากอ่ะอันนี้เป็นรูปกระต่ายนะนี่เป็นรูปเด็กน้อยนะคะจริงๆมีหลายสีมากเลยแต่แม่เอามาสองสีนี้เอาไว้เผื่อเวลาเฌอแตมไปไหนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็พกไปด้วยนะคะเผื่อฝนตกแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นกระเป๋าทรงเปลือกหอยนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยตรงสายแบบทำเป็นมุกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือพลาสติกนั่นเองเป็นทรงแข็งๆนะแม่ชอบมากเลยเพราะว่าเวลาใส่อะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยมันก็ไม่ยุ่งไม่ย่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเวลาจะหยิบของมันก็ดูง่ายดูสะดวกดีซึ่งอันเนี้ยตอนแรกอ่ะแม่ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรหรือยังไงแต่ว่าพอเฌอแตมมาเห็นนะเฌอแตมบอกว่ามันเป็นกระเป๋าเหมือนของตุ๊กตา แอล โอ แอล เลย ก็จริงเนาะเหมือนกระเป๋าสาวๆ แอล โอ แอล เนาะแม่ก็จะเอาไว้ให้เฌอแตมใช้เวลาจะเป็นนางเงือกนะคะต่อไปคืออันนี้ค่ะที่เห็นแล้วก็คิดถึงนางเงือกเหมือนกันเพราะว่าเป็นกระเป๋าเกล็ดปลานะคะอันนี้จริงๆแม่อยากเอาซื้อมาใส่ ของทั่วไปกระจุกกระจิกของแม่เองนะแล้วก็มีเกล็ดเกล็ดวุ้งวิงฟรุ้งฟริงดีเวลาหยิบขึ้นมามันดูแบบน่ารักดีแล้วรู้สึกว่าเกล็ดปลานี้จะเปลี่ยนสีได้นะ อุ้ยเปลี่ยนสีได้นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสีสวยด้วย จากสีม่วงเป็นสีชมพูนะเออสวยทั้งสองสีเลยตอนแรกอยู่ที่ร้านน่ะแม่เห็นใบหนึ่งเป็นสีชมพูแล้วใบนี้เป็นสีม่วงคือชอบทั้งสองสีเลยแต่ก็รู้สึกว่าอยากใช้สีเข้มๆบ้างก็เลยหยิบสีม่วงมาอ๋อจริงๆมันคือใบเดียวกันมันสามารถเป็นได้สองสีอุ้ยเลิศนะนี้ชอบมากต่อไปอันนี้ค่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับนางเงือกเท่าไหร่แต่แม่เห็นแล้วอยากได้นะอยากลองใช้เป็นหมวกสารพัดประโยชน์นะคะคือเขาบอกว่ามันมีความเป็นหน้ากากด้วยแล้วมันก็กันแดดแบบหุ้มได้หมดเลยเดี๋ยวแม่จะลองใส่ให้ทุกคนดูค่ะเริ่มจากใส่หัวเข้าไปก่อนนะคะ หุยปีกกว้างมากเลยอ่ะแม่ว่าจะต้องกันแดดได้อย่างดีจากนั้นนะคะเราต้องใส่หน้ากากค่ะอุ้ยมีหลายสิ่งนะมีเชือกรัดคออีกอ่ะรัดไว้ก่อน จากนั้นนะคะใส่หน้ากากค่ะ เป็นหมวกที่เหมาะกับสมัยนี้มากเลยอะ แม่ใส่แล้วแม่เหลือแต่ตา นี่ เสร็จแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนกันแดดนะคะแล้วก็กัน ยู วี แถวคอเรานะคือไปทะเลเนี่ยไม่ต้องกลัวดำเลยไม่เหลืออะไรออกมาให้ดำเลยเหลือแต่ลูกตาแถมตรงหน้าตรงนี้นะคะก็ปิดแทนใส่การใส่หน้ากากได้ด้วยอะคือแม่ก็ใส่อยู่ไปเดียวแค่เนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราอะอยากจะถอดหน้ากากนะคะอยู่ที่ทะเลแล้วไม่มีใครมาอยู่ใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอถอดหน้ากากนิดนึงเราก็สามารถถอดแบบนี้ได้นะคะเฮ้ยแม่ชอบมากเลยอ่ะต่อไปค่ะโอ้อันนี้แม่เอานี้มาด้วยล่ะหมอนชานมไข่มุกนะคะอันนี้มาฝากเฌอแตมเพราะว่าคือเฌอแตมเขาเห็นตั้งนานแล้วแล้วตอนนั้นเฌอแตมอยากได้แม่ไม่ได้ซื้อให้นะวันนี้ก็เลยซื้อมาฝากนะคะต่อไปค่ะที่คาดผมอันนี้แม่เห็นเขาฮิตกันนะเดี๋ยวนี้คนใส่ที่คาดผมแบบว่าที่มันอวบๆเงี้ยนุ่มๆอวบๆเป็นฟองน้ำมาเห็นหลายๆคนใส่เลยรู้สึกว่าสีเนี้ยเห็นแล้วนึกถึงนางเงือกนะคะสามารถให้นางเงือกใส่สีนี้ได้นะจริงๆแล้วสีนี้เหมือนสีเขียวเปปเปอร์มินต์น่ะเหมือนชื่อตุ๊กตาบลายแม่เลยแม่ซื้อมาสองอันนะคะกับอีกนั่นคือสีชมพูจริงๆอยากได้สีชมพูอ่อนกว่านี้แต่เขาไม่มีนะก็สีชมพูนี้อันนี้จะซื้อมาให้เฌอแตมใส่นะคะแต่ก็อุ๊ยน่ารักดีนะรู้สึกว่าใส่ปุ๊บแล้วมีความสดใสขึ้นทันทีต่อไปค่ะอันนี้ก็คือซื้อมาฝากเฌอแตมเหมือนกันแต่ว่าแม่ก็น่าจะใช้ด้วยได้นะเป็นโบนะคะน่ารักมากเลยอันนี้ก็เหมาะกับเวลาเฌอแตมใส่นางเงือกเหมือนกันนะมีความเป็นผ้าที่แบบดูอวบๆแล้วโบก็ทรงสวยนะเหมือนโบผูกอะแต่เราไม่ต้องผูกเราใช้ติดกิฟเอาติดปุ๊บก็สวยปั๊บเลยนะคะไม่ต้องผูกอันนี้แม่ซื้อมาสองสีก็คือมีสีชมพูกับสีครีมสีนี้แม่ใช้ด้วยได้สีนี้จะดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเออแปลกมากเลยค่ะโบแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะราคาก็เท่ากันนะแต่ตัวกิฟข้างหลังไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้เป็นแบบเนี้ย แต่อันนี้เป็นแบบหนีบซึ่งแม่ชอบแบบหนีบมากกว่าติดง่ายดีนะคะแบบนี้มันติดยากติดมาก็จะประมาณนี้นะคะสิ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นออกซิเจนพกพาเหมาะสำหรับเวลาไปออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะหรือว่าไปเดินขึ้นเขาไปอะไรที่แบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วต้องการออกซิเจนด่วนอะไรอย่างนี้นะมาถึงวิธีใช้นะคะเขาบอกว่าดึงจุกตรงนี้ออกมาเอาออกมาแล้วฝาเป็นสองชั้นนะคะก็คือมีอันนี้ชั้นที่หนึ่งอันนี้ชั้นที่สองอันชั้นที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวใช้ครอบจมูกเสียบอันนี้นะคะไปที่หัวกดค่ะอ๋อ จากนั้นนะคะก็ให้พ่น เดี๋ยวเอานี้ครอบนะคะแล้วก็ฉีดพ่นค่ะประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีแล้วหายใจตามปกติหยุดพ่นระหว่างการหายใจออกแปลว่าตอนแม่หายใจเข้าก็พ่นได้ มันมีลมเย็นๆออกมานะพ่นเข้ามาในจมูกนะคะสามารถใช้ซ้ำได้ตามต้องการ แปดถึงสิบ ครั้งแล้วแม่พ่นไปกี่ทีแล้วว่าเมื่อกี้แม่พ่นไป สามสี่ ทีแล้วจะหมดกระป๋องแล้วเหรอออกซิเจนพกพานี้นะคะเขาบอกว่าใช้สำหรับสูดดมเพื่อความสดชื่นเท่านั้นห้ามใช้เพื่อเป็นการรักษาโรคนะคะแม่ก็สงสัยนะว่าถ้าหมดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหมดเพราะว่ากระป๋องมันก็เบาๆอยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาวันนี้นะคะก็คือจานสีแต่เป็นจานสีแบบเก๋มากเลยอะเป็นรูปเนี้ยหรือว่าน้องๆเคยเห็นกันแล้วแม่เพิ่งเคยเห็นที่รูปแบบเหมือนเป็นจานสีศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลุมหลุมหลุมให้เอาไว้ใส่สีผสมสีนะคะแม่ก็ว่าจะไม่ให้เฌอแตมใช้นี่แหละคือรูตรงนี้เขาให้ใช้เอานิ้วโป้งใส่ใช่ไหมฟรึบ แล้วเราก็ผสมในมืออย่างนี้ปุ๊บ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 แล้วเราก็ระบายสีก็ถนัดดีแล้วก็เก๋ดีด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุงของนางเงือกในวันนี้นะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์บอกแม่ไว้เยอะๆนะคะแม่จะมาให้ดูกันอีกเดี๋ยววันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ